สวัสดีค่ะ วิดีโอนี้ก็จะต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ วันนี้ก็จะมาพูดถึงถูกคนในคนไทยในอเมริกาหลอก ในอเมริกาไม่ได้หมายถึงว่าคนไทยในอเมริกาหลอกลวงไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ ที่พูดให้ฟังนั้นเฉพาะเมืองหนึ่งในรัฐนิวยอร์กเท่านั้นนะคะ มันก็เริ่มมาจากว่าพอไปรู้จักเจ้าของร้านอาหารไทย พอไปเห็นร้านอาหารไทยที่เราเข้าไปสัมผัสไปคลุกคลีอยู่ อุ้ยเป็นเวลาเป็นปีๆ สองปี สามปีซะด้วยซ้ำ มันก็เริ่มรู้สึก รู้อะไรหลายๆอย่างในการทำร้านอาหารค่ะ รู้คร่าวๆเท่านั้นนะคะ แต่ว่าที่จะรู้มากนั้นคือเรื่องในครัว การ การผัด การแกง การยำ อะไรต่างๆ การหั่นผัก หั่นเนื้อ คือเรื่องในครัวนั้นจะรู้ แต่การเปิดร้านนะคะ ทำร้านอาหารนั้นไม่มีความรู้เลย อยู่มาวันหนึ่งลูกสาวค่ะ ลูกสาวสองคนบอกว่า คือมีลูกอยู่สองคน แต่ว่าจะมีอยู่หนึ่งคน ชอบมาบอกแม่ มีร้านอาหารไทยอยู่ตรงนั้นตรงนี้เขาจะขายนะ แล้วทำเลเขาดีดี เขาขายได้ได้ดีด้วย ก็ไปดูสิคะ ขับรถตะเวนดูร้านอาหาร เสียค่าทั้งทั้งค่าน้ำมันแล้วก็ค่าโรงแรม หุยครั้งละเยอะเลย ช่วงนั้นลูกยังเรียน ยังเรียนจำไม่ได้ว่าจบ high school หรือยังกำลังจะจบ high school ค่ะ ขอพูดรวมถึงตอนเขาเรียนในมหาวิทยาลัยแล้วด้วยนะคะ ก็ไปดูร้านอาหาร พอไปดูเนี่ย คือคือก่อนอื่นเวลาไปดูร้านอาหาร จะจำไปจากน้องๆที่เป็นเจ้าของร้านอาหารที่ว่าไปคลุกคลีอยู่เป็นร้านแรกเนี่ยค่ะ เขาจะต้องถามเรื่อง hood ก่อน ไปดูปุ๊บ จะไปถามไปถามก่อนว่า hood ดีไหม เขาก็ตอบเราสิคะว่าดี จากนั้นก็ไปดูว่ามี walk in ไหม walk in มันก็คือเหมือนกับเป็นห้องเย็นเล็กๆ เป็นห้องเย็นที่เปิดเข้าไปมันจะมีเป็นชั้นๆ เล็กหรือใหญ่นั้นแล้วแต่ขนาดของของร้านอาหารนะคะ walk in นั้นสำคัญด้วยนะคะ พอเข้าไปดูเขามี walk in hood เขาดี และมีอ่างล้างล้างจานสามล็อก อ่างล้างจานนั้นจะต้องมีสามอ่างนะคะ ตามมาตรฐาน และมีเครื่องล้างจาน อุ๊ยชอบ อ้อดูเตาด้วย ถ้าหากเตาเป็นเตาฟู่ๆนะคะ เตาฟู่ๆ ไม่รู้จะบอกไง มันเป็นเตาแก๊สพอจุดปุ๊บ มันเป็นฟู่ๆขึ้นมาเป็นเปลวไฟนะคะ อันนั้นคือสำหรับผัด ส่วนเตาที่สำหรับสำหรับทำแกงของฝั่งแอป มันจะเป็นเป็นหัวหลายๆหัวนะคะสำหรับวางกระทะแบนๆ วางหม้อเล็กๆ มีครบ ถ้าถ้าร้านไหนมีแบบนั้น อุ้ยชอบ อยากดู จากนั้นก็มาถามเรื่องราคาค่ะ ถามเรื่องราคา แล้วก็ไปดูโต๊ะด้วยว่ามีกี่โต๊ะ ถามเรื่องราคาแล้วก็ดูทำเลที่ตั้งด้วยนะคะ พอถามเรื่องราคา ส่วนมากมันจะจบลงตรง พอรู้ราคาแล้ว พอกลับมาบ้านนะคะลังเลแล้วคราวเนี้ย ที่ลังเลคือหนึ่งลูกยังเรียนไม่จบ ถ้าไปซื้อร้านนั้นเนี่ย จะต้องไปอยู่ร้านนั้นแล้วก็แยกกันอยู่กับลูก เป็นคนที่ติดลูกมากค่ะ เมื่อจะต้องแยกกันอยู่กับลูกเนี่ยค่ะ มันมันมันทำใจไม่ได้ เพราะจะต้องแยกไปอยู่และคืออยู่กับพ่อครัวแม่ครัวแล้วก็พนักงานเสิร์ฟจะต้องไปเช่าอพาร์ตเมนต์อยู่ นั่นแหละค่ะคือสาเหตุที่ไม่ซื้อทุกร้านเลยที่ไปดู คราวนี้ก็จะวกกลับมาร้านที่ถูกโกงเนี่ยนะคะ ร้านนี้จะเป็นร้านที่อยู่ในเมืองที่เป็นที่ตั้งของมหาวิทยาลัยที่ดังของอเมริกานะคะ เป็นเป็น Ivy League ด้วยค่ะ เป็นมหาวิทยาลัยดังสิบ สิบอันดับของอเมริกานะคะ เคยไปรู้จักร้านนี้ก็ลูกสาวนี่แหละ ลูกสาวอีกคนหนึ่งที่ชอบบอกแม่แม่มีร้านนี้จะขายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอลูกบอกก็ขับรถไปดู พอไปดูแล้วร้านนี้เป็นร้านเล็กๆ ที่น้องเขาจะขายเนี่ยเพราะว่าน้องเขากับสามีฝรั่งค่ะ สามีคนอเมริกันเนี่ยเขามีปัญหากัน เขาจะหย่ากัน เมื่อจะหย่ากันเนี่ยเขาไม่สามารถที่จะทำร้านคนเดียวได้ มันเป็นร้านเล็กๆ ข้างหลังค่ะเป็นครัวที่กว้างมากเลย มีเตาฟู่เตายำเตาแกงแล้วก็มีฮูดขนาดใหญ่ มี walk in โอ้โหข้างหลังกว้างมากค่ะ แต่ข้างหน้านั้นจะแคบ เป็นเป็นร้านยาวๆไปแบบนี้ค่ะ ยาวๆไปแบบนี้ เป็นร้านที่น่ารักมากเลย มีห้องน้ำอยู่ห้องเดียว เพราะว่ามันจะขึ้นอยู่กับจำนวนโต๊ะจำนวนลูกค้าด้วยนะคะ พอไปไปดูร้านนี้แล้วอะด้วยความที่ว่าเป็นคนที่ค่อนข้างคิดมาก เป็นคนที่คิดมากจริงๆ จะซื้อร้านอะไรต่างๆเนี่ย ด้วยความที่ว่า กลัวจะกลัวจะซื้อไปแล้ว กลัวจะทำไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะ มีแต่เกิดอาการกลัว ลูกเลยบอกแม่ถ้าแม่มีความรู้สึกกลัวอยู่แบบเนี้ยแม่ทำธุรกิจไม่ได้หรอกแล้วก็เป็นความจริง จนกระทั่งบัดนี้ค่ะ คนขี้กลัวไม่กล้าลงทุนนะคะ ไม่มีทางที่จะทำธุรกิจได้ ไม่เหมือนกับร้านร้านไทยที่ว่าไปเจอร้านแรกที่ไปคลุกคลีอยู่จนผัดเป็นทำอะไรเป็นในครัวเป็นเลยค่ะ น้องคนนั้นเป็นคนที่ใจกล้ามากพ่อครัวยังบอกเลยว่า คนนี้เป็นคนที่ใจกล้ามาก ใจนักเลงมาก กล้าลงทุนทำร้าน โดยไม่มีเงินสดเลย โหทุกวันนี้ค่ะ เป็นเศรษฐีเลยล่ะค่ะ มีร้านตั้งสองร้านแล้วก็ซื้อบ้านที่เมืองไทยตั้งหลายล้านค่ะ ด้วยความที่ว่าน้องเขายอมกล้าลงทุนไว้วันหลังจะเล่าให้ฟังนะคะ พอมาดูร้านนี้เสร็จ ตัดสินใจจะซื้อนะคะ ตกลงอย่างนั้นอย่างนี้ ในที่สุดเพราะอะไรทำไม่ได้แล้วอ่ะไม่ซื้อ แล้วน้องเขาก็พยายามที่จะโทรมาอยู่เรื่อยหนูอยากให้พี่เอาร้านนี้ไว้ พี่ต้องขายได้จริงๆแล้วเชื่อเลยค่ะว่าถ้าซื้อไว้ขายได้แน่นอน ขายได้แน่นอนเพราะว่าเป็นคนที่มีความขยันและรับผิดชอบนะคะ และอีกอย่างหนึ่งเป็นคนที่ชอบทำกับข้าวแล้วก็ชอบทำขนม และเมืองนั้นมีนักศึกษาที่เป็นคนไทยเยอะตั้งแต่ปริญญาตรีโทเอกค่ะ แล้วนักศึกษาชอบมานั่งกินที่ร้านนี้ ก็จะได้ทำอาหารขายให้พวกน้องๆนี่ด้วยนะคะ แต่ในที่สุดไม่ซื้อ ต่อมามีคนมาซื้อร้านของน้องเขาไปก็คือคนที่จะเล่าให้ฟังนี้แหละค่ะ เขามาจากรัฐอะไรจำไม่ได้แล้วค่ะจำไม่ได้ เขามาซื้อเอาไว้ แล้ววันนั้นน่ะร้านนี้เปิดขายอีกก็น้องคนนี้แหละ น้องที่เป็นเจ้าของเดิมเนี่ยค่ะเขาโทรมาบอกว่าพี่ร้านนี้จะขายนะพี่ควรที่จะซื้อเอาไว้ เพราะว่าหนูจะช่วยต่อให้ ก็บอกเหตุผลว่าจะขายเพราะอย่างนั้นอย่างนี้ ก็ขับรถไปดู พอขับรถไปดูค่ะ คนนี้เขาเป็นคนไม่เอ่ยชื่อจังหวัดดีกว่า เพราะว่ามันไม่ดีนะคะ เขาเป็นผู้ชายแล้วได้กรีนคาร์ดแล้ว ส่วนคนที่เป็นป้าเขาเนี่ยค่ะ มาคุมอยู่ตรงเคาน์เตอร์เลยนะคะ แต่ผู้ชายคนที่ว่าเป็นชื่อร้านเนี่ย ใส่ชื่อเป็นเจ้าของร้านเนี่ย จะอยู่ในครัวเป็นพ่อครัวนะคะ ต้องขอโทษนะคะ มันจะมีเสียงเด็กแทรก อย่างที่เล่าให้ฟังว่า ตรงนี้มันจะมีอยู่ครอบสามครอบครัวเขาจะมีเด็ก แล้วเวลาเดินอยู่ข้างนอกเนี่ย จะส่งเสียงแบบนี้ค่ะ ซึ่งทางอพาร์ตเมนต์เขาเคยเตือนมา เขาจะเตือนเขาส่งอีเมลมาแจ้งทุกห้องเลยนะคะ บอกว่าห้ามให้เด็กมาส่งเสียงที่ hallway แล้วเนี่ยค่ะเขาเริ่มแล้วเขาเริ่มแล้วเพราะว่า เขาเขาเริ่มละ คงเดี๋ยวเดี๋ยวจะต้องมีสักวันหนึ่งคนในอพาร์ตเมนต์จะต้องแจ้งไปที่ทางทางออฟฟิศเพราะว่าอพาร์ตเมนต์นี้ถ้าเตือนแล้วไม่ฟังคือฝ่าฝืนนะคะเขาไม่ง้อเลย เตือนครั้งที่สองเขาให้ออกเลยนะคะ เพราะว่ามันเป็นกฎก่อนที่จะเข้ามาอยู่เขาจะเอากฎนี้ให้อ่านเลย แล้วก็ส่งเสียงดังต้องขอโทษนะคะ ไม่อยากจะตัดต่อวิดีโอ คราวนี้เมื่อไปดูคือสนใจร้านนี้อยู่แล้วไงคะ สนใจอยู่แล้ว ตัดสินใจจะจะซื้อเลยแหละเพราะต่อน้องเขาอุ้ยขายถูก ขายถูกแล้วก็คือขอต่อลงมาจนเป็นราคาที่คือถ้าหากเขาลดให้อีกสักสักอีกหลายพันหน่อย คือถ้าเขาลดให้อีกสักประมาณสองสามพันน่ะ จะไม่ตัดสินใจนานเลย แล้ว landlord ก็ดีดีค่ะ landlord ดีมากพูดจาง่ายดายมากเลย ก็คือวันนั้นพอตกลงแล้วก็กลับมาที่ที่เมืองที่ที่อยู่ จากนั้นอีกวันหนึ่งก็ไปอีกวันที่จะไปเซ็นสัญญาเนี่ยนะคะ วันนั้นนึกยังไงไม่รู้ เขาก็เลยบอกว่าให้วางมัดจำเพราะว่ามันจะมีคนจากรัฐนี้รัฐนั้น เดินทางมาเนี่ยเขาจะมาวางมัดจำแล้วนะ มันเป็นเทคนิคในการที่อยากจะขายร้านของของคนคนนี้ไงคะ ก็เลยบอกว่ามัดจำเท่าไหร่เหรอเขาบอกว่ามัดจำห้าพันบอกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็ขอตัดสินใจก่อน ลูกก็พาขับรถตระเวนอยู่ในเมืองนั้น ถามลูกว่า เอ๊ะวางมัดจำดีไหมเนี่ย ลูกคนที่ชอบบอกว่า ร้านนั้นจะประกาศขายร้านนี้จะประกาศขายก็บอกว่า แม่วางไปเลย แต่ว่าไม่กล้าที่จะวางห้าพันเหรียญเลยวางไปแค่สองพันเหรียญสองพันเหรียญก็เลยบอกว่า เขียนเขียนเอกสารเป็นหลักฐานเอาไว้ให้หน่อย มันพอจำไม่ได้เกี่ยวกับเอกสารแล้วนะคะ ก็เป็นอันว่าวันที่จะนัดเอาเงินมามาจ่ายเนี่ย ก่อนวันที่จะเอาเงินมาจ่าย อยู่มาวันหนึ่งได้ยินพ่อครัวที่อยู่ในร้านของน้องที่ว่าเป็นร้านอาหารไทยที่ไปรู้จักร้านแรกเนี่ยนะคะพ่อครัวเขาบอกว่า พี่ คือคือพ่อครัวพูดมาในเชิงที่ว่าเขาจะไปซื้อร้าน มันมันดูแล้วเหมือนร้านเดียวกันเลย ที่ไปวางมัดจำไว้ค่ะ แล้วก็เป็นจริงด้วย เป็นจริงเลยค่ะ ก็เลยบอกว่าทำไมเธอจะก็โทรไปหาคนที่เอาเงินมัดจำไป สองพัน บาทเนี่ยบอกว่าทำไมเธอจะไปขายร้านนี้ให้ให้คนอื่น ซึ่งพ่อครัวคนนี้พี่รู้จักด้วย พี่วางมัดจำไปแล้วทำไมเธอจะไปขายให้คนอื่น เขาเลยบอกว่าไม่ได้ขาย แล้วจนในที่สุดเขาไปแอบขายร้านเนี่ยค่ะ ให้กับคนอื่น แล้วเขาไม่ได้ขายให้พ่อครัวคนที่รู้จักนี้นะคะ เขาไปขายให้คนอื่นที่มาจากรัฐอื่น แล้วเดี๋ยวถ้าว่างๆแล้วจะเล่าให้ฟัง ก็เป็นอันว่าเงิน สองพัน บาทนั้นไม่ได้คืนเลย เพราะว่าเขาไม่ยอมคืนแล้วพอเขาขายร้านไปให้กับคนใหม่ที่มาซื้อร้านเขาเอาไว้เนี่ย เขาเขาย้ายไปเลย เขาเขาย้ายกลับไปที่รัฐที่ป้าเขาอยู่นะคะ พอมาลองประมวลเหตุการณ์ดูแล้วว่าร้านนั้นคงเป็นของป้าเขานั่นแหละค่ะ แต่ว่ามาใส่ชื่อเป็นหลานชายของตัวเอง แล้วให้เหตุผลนะคะว่าที่จะต้องการจะขายร้านนั้นน่ะ เพราะว่าแฟนเขาที่อยู่ทางเมืองไทยเนี่ย บอกว่าถ้าไม่ยอมกลับเมืองไทยเขาจะหย่า คือเขาอ้างเหตุผลจริงๆแล้วไม่ใช่เลย เป็นการโกหกทั้งสิ้นเลยนะคะ ก็เป็นอันว่าเสียเงิน สองพัน เหรียญไปให้กับคนไทยคนนี้ เสียดายมากนะคะ อย่างที่บอกว่าเป็นคนที่คือ คือเสียดายเงิน สองพัน เหรียญ คิดว่าเงิน สองพัน เหรียญเนี่ยส่งมาให้ทางเมืองไทย ให้ทางเมืองไทยใช้ยังมีประโยชน์กว่า ให้คนนี้โกงไปค่ะ ส่งมาให้ เอ่อ คนทางบ้านเราที่เดือดร้อน สองพัน เหรียญเนี่ยค่ะ มี มีค่ามากนะคะ แต่ในที่สุดก็ทำใจได้ ลูกเลยบอกว่าแม่แม่ไม่เป็นไรหรอก เคยสังเกตแล้วถ้าแม่ถูก ถูกโกงไปนะ หรือถ้าแม่มีความรู้สึกว่าเดี๋ยวแม่ก็จะได้เงินคืนมา ก็ได้คือเงินที่ได้คืนมามันก็ได้จากการที่ว่า บางครั้งน้องคนที่เป็นเจ้าของร้านอาหารไทยที่เล่าให้ฟัง เขาจะเรียกไปช่วยงานในร้านอยู่เรื่อยเลยค่ะ ก็ได้เงินไปช่วยอยู่สักพักหนึ่งก็ได้เงินมามากกว่า สองพัน เหรียญ แต่ว่าช่วงนั้นมันทำใจไม่ได้ รู้สึกเสียดายเงิน สองพัน เหรียญ แต่ในที่สุดก็ได้เงินคืน เงินจากการที่ว่าไปช่วยร้านของน้องเขาเนี่ยค่ะ คืออยู่ที่เมืองนั้นเวลาน้องเขาขาดพ่อครัวอยู่ในครัวเนี่ยเขาจะเรียกไปช่วย ไปช่วยอยู่บ่อยเลยนะคะ ก็ได้เงินจากร้านของน้องคนนี้โหได้เยอะมาก ไว้พบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ ขอบคุณทุกท่านที่แวะเข้ามาฟัง ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆ สวัสดีค่ะ